ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ Olympus Rising ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณอะตอม นะจ๊ะ ฮัลโหลสวัสดีจ้ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดาชาตินักเรียนชื่อเดิมอยู่กับคุณอะตอมนะจ๊ะในเกม Olympus Rising จ้ะซึ่งเกมนี้เป็นเกมแบบแนววางแผนกลยุทธ์เนาะเป็นเกมที่แบบ ไปเจอในแบบ App Store พอดีนะมันก็สามารถโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone iOS นะจ๊ะแบบคือภาพสวยมากอะ เกมก็จะเป็นเหมือนแบบเกมกลยุทธ์อะไรอะ นี่ไงอ่าจำลองเล่นทั้งแบบให้เราเป็นเหมือนแบบ เป็นแบบเทพีถือกำเนิดจากไข่ค่ะเมื่อกี้เป็นเทพีปโตเลอะโตเลมีนะคะ อะตอมนั่นเองนะจ๊ะคุณอะตอมนั่นเองนะเป็นแบบถือกำเนิดค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือเฮอร์คิวเฮอร์เฮอร์คลิสหรือว่าเฮอร์คิวลิสนั่นเองก็คือเหมือนแบบว่าเราก็เหมือนเป็นเทพเจ้านี่คือเหมือนเฮอร์คิวลิสเนี่ยก็เหมือนจะสร้างแบบเทือกเขาโอลิมปัสในยุคแรกเริ่มเดิมทีก็คือออกไปล่าเมืองนั่นเองค่ะมา จะสร้างเมืองก็ต้องไปเหมือนหาทรัพยากรนั่นเองนะ แล้วก็ เพื่อมาสร้างเมือง โอลิมปัสแต่เขาโอลิมปัสนี่เจอกับปีศาจที่ป้องกันเมืองนี้ค่ะ เป็นไซคลอปหรือว่ายักษ์ตาเดียวนั่นเอง เหมือนเราต้องออกไปเหมือนไปตีเมืองแล้วก็หาทรัพยากรหาเงินหาทองเพื่อมาทำแบบ สร้างเมืองของเราสร้างกองทหารสร้าง อาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ป้องกันเหมือนป้อมปราการให้หนาแน่นเพื่อป้องกันแบบการโจมตีจากเมืองอื่นเองจ้ะแล้วก็อัปเกรดฮีโร่หรือว่านักรบหรือว่าอัญเชิญเทพเจ้าออกมาปกป้องเมืองนั่นเองนี่ค่ะซูส บอกว่าเจ้าต้องจัดการเทือกเขาโอลิมปัสแห่งนี้ และค่ะ เอ่ออันนี้คือแบบ ฮาเดสหรือว่าเฮเดสนั่นก็คือเหมือนแบบเทพแห่งขุมนรกก็จะมาช่วยเหมือนแบบ ช่วยอวยพรในเรื่องของกองทัพอะไรอย่างเงี้ยซุสก็จะในแบบในเรื่องของอันสร้างเมืองคำแนะนำต่างๆอันนี้จะเป็นแรกเริ่มเดิมทีนี่ค่ะเราก็จะสร้างตามที่เขาบอกแนะนำมาอันนี้คือสร้างกองทหาร นะ อันนี้พลหอก นะนี่ค่ะ นี่ไงเรื่องสงครามก็ต้องเป็นฮาเดส ที่จริงเป็นเทพเจ้า มาใช่ไหมเนี่ยลูกของฮาเดสนะอืม ยังไม่มีอันนี้ก็ตัวละครอันนี้เฮอร์คิวลิสเออ เฮอร์คิวลิสหรือ เอ่อเฮอร์คิวลิสนั่นเองจะแบบเฮอร์คิวลิสเป็นแบบครึ่งเทพถูกไหม มีพละกำลังจะเห็นว่าเห็นไหมถ้าเป็นครึ่งเทพจะตัวใหญ่กว่ามนุษย์ธรรมดานั่นเองนี่ไง สร้างนี่ค่ะสร้างกองพลธนูทหารของเราก็สร้างตามคำแนะนำแรกๆมันก็จะมีไกด์ของเกมเนาะก็เหมือนแบบสร้างตามไกด์ของเกมนั่นแหละ อืมมาละ มาค่ะ เราก็ไปตีเมืองนี่ค่ะกองทหารนี่คลิกออกมาก็จะมีพลธนูแล้วก็มีพลหอก อืมแล้วก็จะมี warrior หรือนักรบนะ แล้วก็เห็นไหมว่าแบบฮีโร่ของเราก็จะเก่งกว่าอีกคนพวกนี้โดยจะมี skill พิเศษทางด้านขวามือ cast cast power นี่ค่ะมนนี่ค่ะ ฝนอุกกาบาตนี่ค่ะทำลายป้อมปราการของศัตรูแต่ว่ามันจะมีระยะเวลาที่กำหนดเราต้องทำตามระยะเวลาที่กำหนดนะแรกๆอาจจะยังไม่มีแต่ว่าด่านสูงๆไปมันจะมีแบบระยะเวลาที่กำหนด ทำให้เราแบบ ต้องรีบทำลายเมืองเขาอะรีบตีเมืองเขาก่อนที่เวลาจะหมดไม่งั้นเราจะแพ้ นี่ค่ะทำลายป้อมปราการคือภาพสวยมากเลยนะเป็นเกมมือถือที่ภาพสวยวงเล็บนี่คือเกมมือถือนะจ๊ะไม่ใช่ในเกมในคอมพิวเตอร์คือเกมมือถือแบบแต่ภาพสวยมากนะ เจอกับไฮดราค่ะงูห้าหัวอันนี้ทำไมมีสามแล้วเนี่ยไฮดราก็เหมือนแบบถ้าฟันหัวของไฮดราขาดก็จะมีแบบ หัวงอกออกมาอีก สู้กับไฮดราปีศาจนี่ ฆ่าไฮดราค่ะก็จะเหมือนแบบปีศาจในเทพปกรณ์กรีกเนาะเมื่อกี้ก็เป็นไซคลอปเป็นยักษ์ตาเดียวอันนี้ก็เป็นไฮดราเป็นงู อ่าห้าหัว อ้าวนี่ไงไซเรนค่ะไซเรนก็เหมือนแบบ ส่งเสียงเป็นปีศาจเป็นพูดเป็นอมนุษย์นะนี่ไซเรนกรีดร้องค่ะเข้าเมืองได้แล้ววันนี้ข้ามเขตประตูเมืองเขาแล้ว เราก็จะไปตีทหารที่ปกป้องประตูเมืองอยู่นี่ไง Destroy enemy gate ทำลายประตูเมืองของศัตรู มาค่ะ ทำลายประตูเมือง นี่ไงเมืองแตกแล้วเราเป็นผู้ชนะอย่างแรกก็จะง่ายนะหลังๆมาก็จะยากเธอลองเล่นดูแล้ว วันนี้ลองเล่นถึงเลเวลสิบอืม นี่ค่ะเฮอร์คิวลิสผู้พิชิตมาแล้ว นี่เราก็จะมีเกาะไปล่าเมืองยังเกาะต่างๆ When you conquer an island you will receive ตะโกนี่ไงได้ทองคำมาแล้ว อันนี้ก็คือเมืองของเราค่ะเมืองโอลิมปัสเทือกเขาโอลิมปัสเป็นเมืองอยู่บนเขา Choose glorious name worthy of the god ตั้งชื่อกองเทพเจ้าเราเป็นเทพเจ้าเหรอเนี่ยอ้าวอะโตเลมีค่ะ อะโตเลมีอะโตเลมี จำได้ว่านี่ไงข้าชื่อและนามของข้าก็คือ เทพีอะโตเลมีอ่ามีแล้วเหรอเพราะว่า ช่างตั้งชื่อใน iPad นั่นแหละ เป็นอโตเลมีไง มันซ้ำกันก็เลยเป็นอโตเลมี first the first เป็นอโตเลมีที่หนึ่งค่ะ เป็น เทพีอโตเลมีที่หนึ่งนั่นเอง ค่าของชื่อคือชื่อของข้าอืม A magnificent name. Now let's return to the battle. มา return to the on return to the Mount Olympus ก็คือไปไปเขาโอลิมปัสละ เมืองฉันไม่มีอะไรเลยค่ะ เราก็ต้องสร้างเมืองตามที่เขาแนะนำนี่ฟรี Ambrosia Ambrosia Temple คือวิหารอาหารทิพย์อาหารทิพย์ Ambrosia คืออาหารทิพย์อืมนี่ค่ะ สร้าง Ambrosia Storage ก็คือเก็บอาหาร สำรองคลังอาหารนั่นเองไหมเหมือนเหมือน FarmVille ไหม collect Ambrosia Ambrosia แปลว่าอาหารทิพย์ This temple is continue อะไรต่อเนี่ย เห็นไหม อันอื่นก็ยังไม่ได้สร้าง เราต้องสร้างเมืองของเรานะ สวยเป็นภาพที่สวยมาก Some lands produce ambrosia conquer to increase ก็คือไปเอาชนะพวกเขาเพื่อแบบเพิ่ม ambrosia เนาะ เราสามารถเก็บ ambrosia ตรงตรง collect ตรงเก็บตรงนี้ก็คือมันแบบว่าอ่านี่ อันนี้ gate อ่าสร้างตามที่เขาแนะนำอันนี้สร้างอะไร ป้อมปราการเป็น Gate of Apollo เนาะ ป้อมพระอาทิตย์ <laughs> ป้อมเทพอพอลโล น่าจะเป็นแบบเราต้องมีทองด้วยนะ ถึงจะสร้างได้เห็นไหมนี่ สร้างป้อมปราการขึ้นมาแล้วหูประตูอย่างสวยงาม Now we have a story a strong gate. Let's expand the path to the more difficult to attacker เออก็คือเหมือนสร้างอันนี้เหมือนแบบด่าน ตั้งด่านไว้แบบดักศัตรูไม่เข้ามาเมืองเราเห็นไหมเหมือนเราไปตีเมืองเขาอะแล้วก็สร้างหอคอยนะ เพื่อป้อมอ่าสร้างป้อมปราการหอคอยแห่งอาร์เทมิสอาร์เทมิสก็เทพีแห่งดวงจันทร์เห็นไหมมีแบบ เราก็จะได้ความรู้เรื่องของแบบเทพเจ้ากรีก เทพกรของกรีกด้วยนี่ไงหอคอยแห่งเทพีอาร์เทมิส เทพีแห่งดวงจันทร์ ป้อมปราการแห่งเทพอพอลโลไงหรือเทพพระอาทิตย์สุริยะเทพซุสค่ะ <coughs> นี่ Chamber of Gold นะ วิหาร วิหารทองคำสร้างอะไรอะตรงเนี้ย ฟรี Barricade ประตู ประตูกั้นเนาะ <coughs> สร้างอะไรต่ออมีคนงานด้วยสร้าง worker มาสร้าง อ๋อ สร้าง ก็ Guard House of Thana ทาทานอสทานานทานานอสทานาทอสทานอสหรือเปล่าทานาดอสอืม Guard House ก็เหมือนแบบสร้างนี่ไงทหาร warrior spear พลหอกพลหอกพลธนูแล้วก็นักรบ นี่ไงคะ แล้วก็สามารถสร้างโดยการอัปเกรด tower ตามที่เขาบอก แล้วก็จะสามารถผลิตนักรบออกมาได้ มีไซเรนด้วย สูงๆไปเหมือนแบบ ใช้ไซเรนใช้อามนุษย์มาเป็นแบบทหารนะ แต่ว่าเราเงินยังไม่ถึง เราก็เล่นๆไปก่อน เนี่ย สร้างทหารได้ตั้งหลายอัน เออ กิ๊บเก๋ยูเรกามาก แล้วก็อัปเกรดให้ทหารของเรา ชุดเกราะของทหารเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามความไฮโซ decoration ก็คือเหมือนเครื่องตกแต่งเมืองของเรานั่นเองค่ะ ก็เหมือนเล่น FarmVille อ่ะ แต่เป็น FarmVille ในแบบของกรีก แต่ว่าแบบมันสนุกตรงที่เราไปตีอาณาจักรอื่นนั่นแหละเนาะ อืม คือไปตีเมืองของคนอื่นได้ด้วยนะ เพราะมีคนอื่นเล่นด้วย เป็นแบบ worldwide ทั่วโลกนะ นี่ค่ะเมืองโอลิมปัสของเรา เออ มา นี่ไงไปตีเกาะเก็บทองค่ะ นี่แล้วก็สามารถสร้างฮีโร่นี่ไงอัญเชิญเราไปตีเมืองในเมืองเมืองนั้นอาจจะมีแบบ ไปตีเมืองนั้นเราได้ฮีโร่ตามที่เราแบบอยากได้นี่ค่ะแคมัสมีเจสันด้วยแกะอภิหารโหนแกะอาเทนาอุ้ยมีอาเทนาด้วยเมื่อไหร่จะได้ถึงอาเทนานี่เลเวลเท่าไหร่เนี่ย มีซุสด้วยเราต้องเล่นไปถึง โอดิซัสเพอร์ซิอุส โปรมีเทอุส อ่านชื่อถูกหรือเปล่าแล้วเนี่ย นี่ไงแล้วก็ได้มาแล้วนี่ตัวหนึ่งตะลุงโปรมิธีอุสนะคะ นี่ค่ะเราลองไปเล่นตะลุงนี้ดีกว่ามาโปรมิธีอุส สู้กับแจ็คกี้เป็ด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  นั่นนี่ก็คือเมืองของคนอื่นนะไปค่ะ เรียกทหารออกมาพลหอกและพลธนูเห็นไหมเฮอร์คิวลิสจะแบบเป็นครึ่งเทพก็จะตัวใหญ่กว่าคนธรรมดาถ้าเป็น god หรือว่าเป็น semi-god ไม่รู้ว่าครึ่งเทพเรียกว่าอะไร semi-god หรือ demigod นี่มาแล้วมาแล้วป้อมปราการทำลายป้อมค่ะ ฉันงงว่าเดินข้ามทำไมเนี่ย แอนเจลัดทุ่มไหมคะเดินตามตรอกหินอ๋อ ทำลายหอคอยพลธนูหอคอยแห่งอาร์เทมิส ได้แล้วได้แล้วได้แล้วจะบุกเข้าบ้านแล้วตอนนี้ โอ้ไฟเราก็สามารถอัปเกรด ครึ่งเทพอันนางอันนี้ใช้ดาบหอก ฟาดเลยนะตุ้มตุ้ม ทำลายกำแพงนะ นี่ค่ะเข้าเมืองแล้วเข้าเมืองแล้ว โอ้โหเข้าเมืองแล้วตอนนี้ เออ โอ้โห ป้อมแตกละ ห้องทลายแล้วทำลายประตูเมือง แล้วเราก็จะได้ทรัพยากรของเขามาเราก็ได้ ของอะไรรางวัลพิเศษมาเพื่ออัปเกรดทรัพยากรของเมืองเราและอัปเกรดของเมืองเราให้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างบ้านบึ้มนั่นเองค่ะ นี่อโตเลมี the first อโตเลมีที่หนึ่ง นี่ไงเราก็เปิด มันก็จะมีเพชรนะ ใช้เพชรก็จะเปลืองนะเธอ มีให้เติมด้วยแต่ไม่เติมค่ะเกมนี้งก เราก็เล่นแบบงกๆไป เออ ได้ดาบ เราก็เอาอุปกรณ์พวกนี้สามารถเอามาใส่ให้ฮีโร่ของเราได้ด้วยนั่นเอง และฮีโร่ของเราก็จะเปลี่ยนชุดนั่นเองจ้า มา ต่อไป ได้ทองมา สองพันเจ็ดสิบ บาท แล้วก็รูปวัวก็คือเหมือนแบบ เราจะไปสำรวจณดินแดงต่างๆนั่นเองจ้ะนี่ไง Explorer นี่นั่นเองค่ะ แล้วก็มาสร้างเมืองของเรา อัพนี่โน่นโน่นโน่นนี่นั่นให้เมืองของเรา แล้วก็ทำภารกิจเป็น quest รายวัน current quest กับภารกิจรายวันของเราว่าเราทำอะไรบ้าง เออ สวยไหมสวยเมืองอ่ะ เป็นแบบเกมที่กราฟิกสวยมาก เกมมือถือที่กราฟิกสวยถือว่าละเอียดในระดับหนึ่งเลยนะ อ่านี่เราดูวิว วิวเมืองแบบของพระเจ้านี่ สวย เป็นประหนึ่งเราเป็นพระเจ้าของเมืองนี้ นี่ตอนนี้มี อ่า God มีฮีโร่สองคนนะ มือเฮอราคิส เฮอราคิส ก็คือเฮอร์คิวลิสนั่นเองค่ะ คือไม่ต้องแปลกใจเขามีหลายชื่อ เฮอราคิส ก็คือเฮอร์คิวลิส นี่แล้วก็สร้างพลเห็นไหมนี่ไซเรน ไซเรนจะสร้างพลังน้ำแข็งได้ด้วยนะ นางไซเรนเป็นเหมือนแบบ อัปเกรดต้องใช้เงิน ห้าหมื่น ซึ่งเรามีมาตั้งอยู่ให้แค่ หกพัน แล้วก็เก็บเงินถึง ห้าหมื่น แหละพระเจ้ามา แล้วก็ต้องเป็นล่าอาณานิคมค่ะ Explore Area of Medusa อุ้ยโลด อยากเล่นถึงจังเลย อ๋อ เพิ่งเจ็ดสิบเอ็ด ต้องเก็บ แต้มวัวเมโนทอร์ถึง เท่าไหร่เนี่ย สองร้อย เราต้องเล่นไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักนะ เกมไม่ serious non seriously ค่ะ แล้วก็ไปตีเมืองอื่นนะ เราไปตีเมืองอื่นนะ มาริอัสดู เลเวลสิบ You have correct enough อ๋อ อันนี้คืออัปเกรด ให้ฮีโร่ของเราแข็งแกร่งขึ้นนะ ใช้เฮอราคิสก็กัน เฮอร์คิวลิสนั่นเอง เพราะเฮอร์คิวลิสแต้มแต้ม attack สูงกว่านะ ไปค่ะ ไปลองไปตีเมืองเขาสิ จะชนะไหมเนี่ย อ่า มีป้อมสองป้อม มีพลธนูอยู่สามอัน อ่ะ ไป ตีเมืองเขาค่ะ ไปตีเมืองเขา ไปเตียงของคุณอะไรไม่รู้ มาริเอสดูนะ เรียกพลทหารออกมา พลทหารของเรายังแบบสร้างอัปเกรดได้เพิ่งเลเวลหนึ่งกับเลเวลสองแบบเลเวลตอกต่อยมากเลยนะ โอ้โหนี่ไงสู้กับไซเรนเธอ นางหอน อุ้ยหอนทีเดียวทหารฉันตายหมดเลย โอ้พระเจ้า แรงมาก ไซเรนผีมาก ทหารฉันตายหมดเลย วีน หอนทีเดียวโอ้โหเลิศมาก ต้องอัปเกรดไซเรนมาใช้บ้างแล้ว แบบตีตี ฮีโร่ของเราก็จะแบบเลือดเยอะ อันนี้ skill แบบอัปเกรด skill แบบ heal ให้แบบทหารเห็นไหม skill แรกก็เหมือนแบบพ่นลูกไฟผีใส่ศัตรูนั่นเอง เออ ทำลายป้อมค่ะ ป้อมราชสีห์แตกไปแล้ว ต่อไปหอคอยดวงจันทร์ ป้อมเทพีอาร์ทิมิสเหรอเป็นยังไง นี่ฮิวฮิว หมุนแบบอันนี้คือปุ่มฮิวนะ เป็นแบบสัญลักษณ์ของการทางการแพทย์เห็นไหมเป็นรูปงูพันคทา อ่านี่ค่ะ งูเทพีอาร์ทิมิสโอ้ไซเรนแรงมาก นี่ตายไปซะหนังนกผี สวยอ่ะ เกมมือถือภาพสวยมาก อืม ลองโหลดมาเล่นดู แก้เซ็งได้เหมือนกัน เออ เอาทำลายประตูนี้ เย้ ค่ะ ถึงแล้ว ถึงเข้าสะพานข้ามเข้าครองเมืองแล้ว เข้าสู่ประตูเมือง สู้กับ โอ้โห มีอสูรเฝ้าประตูเมืองด้วยคนนี้ เลิศจัง ทำลายป้อมแตกไปแล้ว โอ้ยตายแล้วต้องสู้กับอสูรถึก ทำตีเมือง ตีเมือง เอาทหารฉันตายหมดแล้ว รีบมา ทหารเราตายเราสามารถเรียกทหารพลทหารมาช่วยแต่ว่านางก็จะเดินช้าตามเลเวลของนางต๊อกไฟของนาง เราจะทันไหมเนี่ยสิบเจ็ดวิ เราจะทันไหม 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 สิบเจ็ดวิ เราจะทันไหม เราจะทันไหม ประตูเมืองต้องแตกแล้วล่ะ ต้องแตกพ่าย ค่ายนี้ต้องแตกพ่าย ค่ายนี้ต้องแตกพ่าย ประตูเมืองต้องแตกพ่าย ประตูเมืองต้องแตกพ่ายไหม จะแตกไหม จะแตกไหม แตกไหม แตก แตกค่ะ หมายถึงเราพ่ายแพ้ โอ้โห เราแพ้นะ เพราะว่านี่ตีเขาเมืองเขาได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ได้เงินมาพันหนึ่งนะ แต้ม มันยังทองไม่ได้เลยอ่ะ value of forest dus ตัสหรือตุสอ่านไม่ออก เอา ต่อไปค่ะ นี่เราก็ได้ของมา อันนี้ก็คือเหมือนแบบถ้าใช้เพชรเปิดเราก็จะได้ห้าชิ้น ถ้าเปิดฟรีก็ได้แค่สองชิ้นนั่นเองประมาณนี้ แล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนั่นเองจ้า ไปอัปเกรดเมืองของเรา เราเอาทองมาอัปเกรดนี่ไงพลทหารของเรานี่อัปเกรดพลทหารพลหอกพลธนูพลรบต่างๆ แล้วก็นี่ไซเลนเลอร์ ability to attack rank attack serpent นี่ไงเงินไม่พอนะคะ จ้าก็จบแล้วสำหรับการรีวิวเกม Olympus Rising ในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างถูกใจกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็ได้นะจ๊ะ แล้วอย่าลืมกดอ่าแล้ว <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีต้องกล่าวคำว่าบายบายจ้าโหลดมาเล่นกันได้เด้อใน App Store หรือ Play Store จ้า ไปละค่ะ